สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่เชียงใหม่เหมือนกับฝนจะตกเลยอะค่ะ ตอนนี้นะคะ เหมือนกับฝนจะตก มืดๆ อยู่ค่ะ แต่จะมีลมแรงหน่อย เนี่ยมีแดดแล้ว ตะกี้นี่มืดมาก แต่ลมจะเย็นๆ นะคะ อย่างทุกวันน่ะมันจะร้อน วันนี้จะมีลม ลมเย็น แล้วก็มืด เหมือนกับฝนจะตก ออกไปสวนเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้มันหน้าแล้งอะค่ะ น้ำคลองก็ไม่มี แห้งแล้งมาก จะรดต้นไม้ต้นตอกก็ไม่มีน้ำเลย มาดูที่เขาทำดินพัง ดินมันทลายลงบ่อน้ำที่เก็บกักน้ำไว้ ก็เลยลองไปดู บ้านจัดสรรสวยไหมคะ ไม้สดๆ เลยนะคะนั่นนะ มีแต่บานไม้ทั้งนั้นนะคะ ไม่มีปูน สวยไหมคะ มันเป็นไม้สัก อันนี้สวนมะนาวเหมือนเดิมค่ะ มาดูก่อน มาดูเขาทำนี่ก่อน เอาแค่นี้นะคะ